สวัสดีค่ะแล้วพบกันกับช่อง
Khao Family ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันอีก
ไปสวนสัตว์ค่ะ
กับแอลเลนนะคะ
เอเลี่ยนค่ะ เอเลี่ยนนะคะ
สวัสดีครับ
นี่
ว้าวนี่จูแม่
กูแม่
ภาษามนุษย์ต่างดาวนะคะ
จู ป๊าป๊านี่ ป๊าป๊าอยู่
ทุกคนกินข้าวเช้ามาแล้วนะคะดิฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ
ว้าว
ต้องไปหิวที่นู่นนะคะ
นี่นะคะทุกคน นี่คือเวลาเรานั่งไปนะคะ <laughs> ก็จะมี
เป็นเบาะที่เข็นมากๆนะคะ เบาะใหม่ล่าสุดเลย
นี่นะคะเดี๋ยวเรา ตั้งมือถือก่อน
ค่ะ
อะไรอะไร
แค่เรา
อะไร
ไม่ใช่แม่
ลาลาลา
ใส่เมสในรถ
ลาลาลา ลาลาลา
ลาลาลา ลาลาลา
เช็คกินไม่ใช่เลย <laughs> ตอนนี้เราก็จะไปสวนสัตว์สงขลากันนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าลืมเอาไมค์กับที่ตั้งกล้องมาด้วยนะคะเพราะว่ารีบมาก
ใช่ นี่ทุกคนมันจะมีอันนั้นหรือเปล่า
ๆงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สวนสัตว์ดีกว่านะคะตอนนี้นะคะกำลังจะถึงสวนสัตว์แล้ว
เดี๋ยว เย้
เย
ค้นจะขึ้นเขาอะไรเหรอ ขนมปัง
พอแล้วค่ะ
จะขึ้นเขาแล้ว
Yes yes กำลังขึ้นเขา
เดี๋ยวเราไปดูโชว์แพนกวินแล้วก็มีอะไรอีกก็ไม่รู้นะคะ โชว์
ไหน
ว้าอะไรไม่รู้นะ
ไป
มีควาย
แล้วก็มีไม่ตื่นเต้น
ไม่ได้ขึ้นนานใช่ไหม
ไม่ค่ะขึ้นนานมาแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะแมวน้ำน่ารักของปีโป้
ไม่ชีรีรู้
นี่สวย
ทุกคนบ้านเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ ไม่มี
มีแต่มันหาไม่เจอแค่นี้แหละ
สวนสัตว์สงขลา
เฮ้ย น่ากลัว
หุ้ยสวย
โอเคนะคะทุกคนเราก็กำลังจะลง
เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเจอด้วยเจอแล้วเจอแล้ว
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะจอด
เย้
ยังไง
รถนะคะทุกคนก็โอเคอยู่นะ
นั่นมันตัวปลอม
ตัวปลอมอะ
เดี๋ยว สถานที่แรกเราจะไปไหนก่อน
ไปว้าย ทุกคนมันมีสวนน้ำ
โอ้โหอยากเล่นน้ำลึก
โอ้เคยมาทางนี้แล้วตอนเรามาเล่นสวนน้ำเล็ก
กงกง กูเจอกงต้นตะวัน
เข็นมือมากนะคะไม่มีขาตั้งกล้องค่ะ
นั่นไม่รู้ตัวแล้ว
ใช่ค่ะ แบบ
รีบค่ะ
โอ้ยมีประยุทธ์ ซื้อดูนะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เอ้ยมีอะไรนี่ทีเล็กเหรอ
อุ้ย วิจัยเทราทอป
เฮ้ยเราเคยมาแล้วมันแบบ
ไม่รู้ถ่ายตรงหรือเปล่านะคะ
เป็นนกนะคะ
เฮ้ยกวางน้อย
เฮ้ยนั้นกวาง
ว้าว
นั้นกวางน่ารักอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำไมก่อนเราไม่ได้จะไปเรามา
<laughs>
เห็นยัง
หมอนุ
เอ๊ะจระเข้
นู่นนอนอยู่ลูกไป
อู้หู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ได้นอนมันเย็น
เอาลูก
โอ้
ระวังตกไปนะนู่นเห็นยัง เห็นจระเข้ไหมฮะ
นู่น
นู่นนู่น ตัวอะไรอ่ะ
เตางอย
ตัวอะไรอ่ะมีเต่า
เต่าน้อยนะคะทุกคน
เต่าน้อยตัวเติบ
โอ้นี่คือเต่าที่ตัวเล็กที่สุด
งูนะ
เฮ้ยถ่ายรูปส่งให้เพื่อนด้วยว้าวมากเลยนะคะทุกคนเพื่อนฉันชอบงูมากเลยค่ะ
เฮ้ยมันหลอกขาดมาปิ้วนี่ ขาดมัน เออ
ไหนคะ
นั่นนะ คนลุกมากเลยอ่ะ
อย่าเดินไปจิ้มจิ้มมันนะลูกหน้าไม่ได้นะ
งูใหญ่มาก
นี่อย่าเดินแยกกันเดิน
ไปนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับขึ้นรถไปดู
เอาน้องหาใส่นี่
สัตว์เลื้อยคลาน
ไอ้ตู้ตีนแล้วตัวลงตาไม่ใส่ถุงก่อน
เอาเร็วๆสิคะ
คุณตัวลงตาใส่ถุงก่อนลูกแล้วค่อยขึ้น
เอาเดินนะคุณสตาร์ท
เอาไป
รอ
เอาไป
โอ้เราเอาเร็ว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 
เออถือของใครของมันค่ะรับผิดชอบมั่งเอา
ขนมปังเข้ามาอีกลูก
ร้อน
ข้าง
ล้างมือก่อน
เอาทุกคนน้ำของใครของมันนะ
ตัวนั้นด้วย ฮีโร่เจอเมื่อกี้
เอาเร็วถือเลย
แรงดินเจอด้วย
เดี๋ยว
เจอเมื่อกี้ เจ๊บอกอีก
ทุกคน
กิ้งก่าตัวใหญ่มากเลย
เอาน้ำแล้วร้อน มีจักรยานค่ะ แล้วก็มีเสียงงัว
เห็นยัง นั่นเห็นยังเห็นยัง
เราได้แหละร้อน เฮ้ยตัวนี้ นี่
แมวที่ไม่ไปเลี้ยงปะ
ใช่
แมวป่าหรือเปล่า เออแมวป่า
แมวที่พี่เก๋เลี้ยงนะคะ
คนตอนนี้เราเจอปลาร้านะคะ
อ๋อ
เห็นยัง
เสืออะไรอ่ะเสืออะไรอ่ะมองไม่เห็น
จะหลงวิ่ง แต่มันโผล่มาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูก
ไม่เจอเดี๋ยว
มา
นั่นลูก
เจอเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะไปค่ะไปค่ะ
ตอนแรกนึกว่างู
ข้างต้นไม้ยันที่ไหนยัง
ไปไหนไง
นี่เสือ นี่เสือ
เห็นยัง
อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ เห็นแล้ว
ตัวอะไรไม่รู้
ห้ามจับราวนะ
คนคะตอนนี้เรากำลังไปดูแรดกันนะ
ฮะตัวใหญ่ มันทำอะไร
มากันหมดเลย
วิแรดระวังตกเขาด้วยนะ
มันแบกกันนะ
แรดแรด
มันแบกทำไม
นี่ปัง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 บอกนะมี่มาดูอะไร
แรดมีวิ่งมาแล้วนี่
อุ้ยแรดมันเดินมาแล้วโน่
แรดมาดี
ตอนนี้อยู่ในช่วงเหนื่อยมาก
แป้งออกมา
จนต้องกินขนม
อืม
นู่นนะ
อ๋อนั่นไงตัวดำๆเห็นยังลูก
นี่
ปังเห็นยัง
มีดำมีดำแล้ว
เห็นแล้ว
อุ้ยดำปีเลย
หมีเบลแบร์นี่ไงหมีเบลแบร์
มีแม่เบ
ยีราฟ
เฮ้ยมันไปข่าวอะไรของเขาเหล่าตีเลยตีเลย
ไม่เห็นทีฝน
เฮ้ยเจอแล้ว
เห็นยังลูก
นั่นไง
แล้ว
เห็นแล้ว
สี่บาทสี่บาท มาเลยไปค่ะ การแสดงเพนกวินนะคะไม่มีนะคะก็เลยมาดูการแสดงนกแทนนะคะ
นางเดี๋ยวมันบินมาถึงนี่เลยนะ มันจะกลัวหรือเปล่า
แล้วจะบินมาถึงนี่ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเอาโทรศัพท์นะคะคุณเอเรนนะคะลืมโทรศัพท์
จริงคนชื่อ
ค่ะจริงๆเอาชื่อแป้งนะคะ
เอาละค่ะก่อนจบเพลงนี้นะคะเราจะเริ่มทำการแสดงโชว์นะคะ
มันเหมือนกับอยากออกมาเตรียมตัวแล้ว
นางแล้วนากาจะไปไหนนะ นากาไปไหนนะ
สัตว์ป่าชนิดแรกของเราได้เลยค่ะ มาเจอเจอนะคะสัตว์สีขาวค่ะที่ออกหากินเวลากลางคืนนะคะตัวเตี้ยๆหางสั้นๆและวิ่งออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะออกมาโชว์ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะตัวเป็นๆนะคะไม่ได้ใช้ถ่านและไม่ได้ใช้ลาให้วิ่งออกมาแต่อย่างใดนะ คุณหน้าคุณตากันแน่นอนค่ะวันนี้นะคะคือตัวเม่นนั่นเองค่ะเพราะว่าเขานั้น โชว์ได้อย่างเลยออกมาโชว์ตัวแล้วที่นี่ ฉายาของนกยุงจามไม่ได้มาง่ายๆนะคะเป็นตามที่เราเพราะว่าเวลาออกหาอาหารนะคะไปเจอกับนกสวยงามอีกหนึ่งชนิดนะคะนี่ค่ะด้านบนของเวทีของเราตรงกลางนะคะนกของเรานะคะฝั่งซ้ายมือชื่อว่าพี่ไมเคิลค่ะคนถือนะคะชื่อว่าพี่จูนว่าที่ร้อยตรีเอกศักดิ์ของทองของเรานะคะนี่ก็คือนกแก้วค่ะในตัวรถเก็บหอหรือว่านะคะ นกที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะไมเคิลจ้าพร้อมไหมลูกโอเคพร้อม confirm แล้วโอเค go home ได้เลยค่ะ วันที่ไปเลย นี่นะคะจะใช้การบินว่อนแบบนี้ไปแบบสวยงามนะคะด้านนี้ก็คือปักพิปักขอหรือว่านกแก้วเช่นกันนะคะน้ำแดงและน้องน้ำหวานค่ะ
อ่า
นี่ก็คือนกแก้วซึ่งมีขนาดกลางนะคะมีชื่อเต็มๆว่านกแก้วอีเล็กตัสนั่นเองค่ะอย่างนะคะนอกจากสีสันสวยงามแล้วนะคะเขายังมีความสามารถค่ะพูดก็ได้ร้องเพลงก็ได้นะคะเลียนเสียงมนุษย์ได้ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะคะก็เลยถ้าปัจจุบันค่ะคนค่ะนิยมเลี้ยงเขาแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงค่ะมีความน่ารักนกน้ำนะคะและน้องสำออยค่ะพื้นป่าด้านล่างของเรานะคะ
เห็นไหม อยู่ฝั่งหนูเหรอ อ๋อนั่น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 
นี่ค่ะคาถาปีกออกมาวิ่งตุ้มตามต้องเตรียมออกมาแล้วนี่ค่ะรูปร่างคล้ายกับเป็ดแต่ใหญ่กว่าเป็ดนะคะคอยาวคล้ายกับห่านแต่ว่ามีปากยาวนั่นเองนี่ก็คือนะคะนกกระทุงหรือว่าพี่แกงค่ะและโชว์พฤติกรรมนะคะการจับปลาหรือว่าหาอาหารของเขานั่นเอง
น่ารัก
ปากจะมีความยาวเรื่องจับปลานะคะสังเกตที่ลำคอค่ะจะมีถุงฝังผืดพยายามที่คล้ายสลิงเพื่อช่วยในการช้อนปลานี่นะคะฉายานกห้าปีกไปไวมาไว้ค่ะเนี่ยเดนะคะเสียงเจ๊แจ้วดูด้านล่างค่ะเป็นตัวอะไรเอ่ยนี่
อ่าแหละ ไปแล ว ฮานาเดช
มาถึงก็ไม่รอช้านะคะดำน้ำโชว์อยู่ต้อนนี้ค่ะ
ลงน้ำแล ว เอานกได้กับขยะ
รู้จักกันไหมเอ่ยตัวอะไร
เดี๋ยวน้องยังไม่ขึ้นมานะคะ
นี่ค่ะดำผุดดำว่ายน้ำตอนนี้นะคะ
ยัง
ไปเปลี่ยนที่นั่ง
มองเห็นไหมเอ่ย นั่นก็คือตัวนาคนั่นเองนะคะหน้าตาคล้ายๆกับลูกแมวน้ำตัวเอียดค่ะแต่ว่ามีความแตกต่างกันนะคะต่างกันตรงไหนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เขาจะออกมาโชว์ตัวให้ดูใกล้ๆนิดนึงในบ่อน้ำนัดเด็กจ้าอยู่ไหนเอ่ยสำหรับนาคนะคะพบได้ในประเทศไทยได้4สายพันธุ์นะคะได้แก่นาคเล็กเล็บสั้นค่ะนาคใหญ่ธรรมดานะคะนาคใหญ่ขนเรียบและก็นาคจมูกโคนนะคะและนี่ค่ะเริ่มภารกิจแล้วต่อไปแรกของเขาเวลาเดินทางแป๊บหนึ่งแต่งเนื้อแต่งตัวแป๊บหนึ่งและนะคะเมื่อเชือกเริ่มแกว่งใบไม้เริ่มไหวแสดงว่าเสือกำลังจะมาค่ะโอ้
เฮ้ยน้องเล่น ไปแล้ว โอ้ รอเสือ
มาแล้วนะคะเสืออะไรเอ่ยตัวดำปีรีเสือจริงหรือเปล่าเอ่ยทำไมจมูกกลมๆหูกลมๆคล้ายกับหมีนะคะมีหางยาวคล้ายกับพวงกระรอกด้วยดูหน้าตาแล้วไม่น่าจะเป็นเสือดำนะคะหมีโคอาล่าก็ไม่เหมือนเลยตัวอะไรเอ่ยนะคะนี่ค่ะตัวแรกชื่อว่าโตโน่นะคะตามหลังมาด้วยหนูน้อยแตงโมนะคะซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้นะคะ
เราทำไมตัวนั้นไม่ไป
มีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะบางที่ก็เรียกเขาว่าเสือข้างค่ะ อีเห็นหางขอนะคะหรือว่าหมีกระรอกนะคะแต่เขาทั้งคู่ค่ะนี่คือหมีขอนะคะหรือว่าตัวบินตุรงนั่นเองค่ะโนจะ สา ทินี่ จะห้อยหัวลงไปแบบนี้นะคะตามธรรมชาตินะคะเพื่อจะลักขโมยกินนะคะพวกไข่นกค่ะลูกลิงนะคะหรือว่าลูกค่างเป็นอาหารนั่นเองทำให้บางพื้นที่เรียกเขาว่าเสือค่างหนูอยากได้กล้วยเป็นรางวัลดังนั้นก่อนอื่นใดหนูจะต้องยังไงลูกส่งตัวขึ้นไปสูงๆแล้วบอกว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะและนี่ค่ะได้กล้วยเป็นรางวัลขอทานเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะให้นะคะพี่อุ๊ของเราค่ะสาวสวยของเรานะคะเปิดตัวนะน้องใจแอนของเราเพื่อโชว์ความหล่อและเมื่อพร้อมนะเจอกับน้องใจแอนได้เลยค่ะเอามาดูกันค่ะนกซึ่งมีขนาดใหญ่นะคะและนี่ค่ะเป็นลีลานะคะการโบยบินค่ะออกหาอาหาร
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้น
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ของเขาในป่านะคะตามธรรมชาติพวกลูกไฟลูกอมลูกยางลูกว่าสัตว์ฟันแทะนกหนูงูแมลงนั่นเองอ่ะตัวผู้และเพศเมียนะคะเขาจะจับคู่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นและจะไม่ยอมจับคู่ใหม่ค่ะถ้าคู่เขานะคะถูกฆ่าตายหรือว่าหายไปจากชีวิตนะคะเจอกับหนูยักษ์ตัวแรกของเรานะคะชื่อว่าน้องร่ำรวยนะคะและจะตามด้วยน้องสมหวังนะคะอุ้ยอายนิดนึงจะตามหลังมานะคะนี่ก็คือหนูยักษ์คาปิบาร่านั่นเองค่ะลักษณะนะคะคล้ายกับหมูตะเภาแต่มีขนาดที่ใหญ่กว่ามากเป็นสัตว์ที่หูสั้นนะคะไม่ได้มีหางยาวเหมือนหนูทั่วไปขนจากสีน้ำตาลแกมแดงนะคะบางตัวก็จะปนสีเทาๆนะคะเท้าคู่หน้าจะมี4
น้องร่ำรวย
นิ้วเท้าคู่หลังนะคะจะมีเพียงแค่3 นิ้วเท่านั้นนะคะ
โอเคนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
อ๋อฟังแยงมากอ่ะ
นกเกาะ
<laughs>